สวัสดีครับใน เพื่อนเพื่อน FC ในช่องนกกรงหัวจุกพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องคนเคยเซียนนะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณ3แยกนะครับ3แยกหน้าบ้านผมเอง ถามว่าน้ำท่วมไหมท่วมครับ เดี๋ยวผมจะ ยกกล้องให้เพื่อนๆดูนี่ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่กลางน้ำเลยนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มองไปทางไหนก็น้ำนะครับ วนดู เดี๋ยวผมยืนอยู่ บนถนนฟุตบาทนะครับ ตอนนี้ขยะไหลเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้น้ำจากแม่น้ำป่าสักทางนู้นนะครับ ทางที่ผมชี้นิ้วไปตรงที่มีสุภาพสตรียืนอยู่คนหนึ่งด้วยนะครับ กำลังไหลมาตามถนน ผ่านมาเรื่อยๆมาแรงครับน้ำปีนี้ เพื่อนดูจากถุงดำเนี่ยครับ ไหนถุงดำ เดี๋ยวหาก่อนโอ้ถุงดำกำลังลอยมาเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ ถุงดำกำลังลอยดูความ น้ำพามานะครับนี่ครับคือน้ำกำลังไหลเชี่ยวมากครับกำลังไหล นี่ครับดูความไหลของน้ำนะครับ พาถุงขยะมานะครับ ผ่านไปอย่าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉิวไปเลย ตอนนี้มวลขยะเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นลูกฟุตบอลเอ่ยกล่องโฟมเอ่ยถังน้ำเอ่ย หรือจะเป็นขวดพลาสติกเอ่ยกล่องโฟมนี่เยอะแยะขวดน้ำมันพืชกล่องข้าวกล่องอะไรเนี่ยขวดไหลกันระเนระนาดหมดนะครับตอนนี้ นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเพิงหมาแหงนนะจมไปแล้วครับ แล้วก็นี่อีกร้านค้าหนึ่งที่อยู่ทางทิศขวาผมนะครับก็น้ำท่วมตอนนี้เจ้าของบ้าน ได้ย้ายอพยพไปอยู่ที่เต็นท์ของหน่วยกาชาดหน่วยเทศบาลช่วยเหลือนะครับส่วนบ้านผมยังท่วมอยู่ มันมี2ชั้นนะครับ2ชั้นก็ยังอยู่ได้อีกพักหนึ่งต้องรอดูอาการนะครับเพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวผมจะ หันไปทาง หน้าบ้านผมนะครับ ป้ายสีม่วงเดี๋ยวหาก่อนนู่นครับเห็นไหมครับนู่นสีม่วงๆเลยครับ นั่นก็ท่วมนะครับท่วมพื้นข้างใน ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆมองจากคนข้างหลังนู่นครับประมาณครึ่งเอวครับเดินมา เห็นไหมครับเดินมานู่น เอามือไฟหัวขึ้นหัวมาเลยครับน้ำท่วม ก็อยากฝาก FC นะครับตอนนี้ถ้าคอมเมนต์เรื่องนกหรือเรื่องอะไรก็ ฝากถามมาได้นะครับถ้าผมสะดวกผมก็จะตอบนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดูคลิปบ่อยนะครับไม่ค่อยได้ดู โทรศัพท์บ่อยนะครับเพราะว่าต้องขนของครับ ต้องขนของหนีน้ำครับตอนนี้ในหมู่บ้านหนีก็ไปเกือบ เยอะแล้วนะครับ ไปอยู่เต็นท์ บนถนนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่คนเฝ้าบ้านและน้ำก็มวลน้ำก็กำลัง มาเรื่อยๆนะครับ โอ้โหมีใครไม่รู้เดินจ้ำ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 มาเลยนะครับ สงสัยจะเดือดร้อนอยู่ หาทางก่อนนะครับ นูนเดินจ้ำจ้ำกันมาข้างหลังผมนูน เป็น ผู้หญิงนะครับ คงจะ มีปัญหาอะไรถึงเดิน คงจะหาเรืออยู่ นี่นะครับดู ตอนนี้น้ำไหล ครับ ครับยังไงฝาก FC นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องนกกรงหัวจุก อยากจะเลี้ยงให้เก่ง เลี้ยงให้แข็ง เลี้ยงให้คึกให้ลิก หรือให้มีผลงานที่โดดเด่นหรือดูดีก็ มีคอมเมนต์อะไรก็สอบถามเข้ามา หรือว่าอยากมีอะไรที่เด็ดๆก็ถามทักเข้ามาหลังไมค์ได้นะครับสำหรับผมช่องนกกรงหัวจุกคนเคยเซียน ก็ยังอยู่นะครับยังไงก็ ช่วงนี้อาจจะขาดหายหน่อยนะครับฝากสวัสดีครับ